วันนี้ลูกชายกับสามี request เมนูปิ้งย่างมา คุณแม่จัดให้ค่ะ Oğlum, what you want to eat?
Barbecue.
Barbecue. Okay. Gum, today what we eat? กินอะไร
Barbecue.
บาร์บีคิว จัดให้ ตื่นเช้ามาวันนี้หิมะก็ลงแบบถล่มทลายกันเลยนะทุกคนตกตั้งแต่เช้ามืดยังไม่หยุดเลยนะเลยตกลงกับครอบครัวไว้วันนี้ว่าเราจะกินปิ้งย่างกันดีกว่า
ก็
เพื่ออบอุ่นร่างกายพิมกับสามีก็จะออกไปซื้อวัตถุดิบมาทำปิ้งย่างกันในวันนี้นะคะ
พิมพ์
จะเป็นซื้อเป็นพวกเนื้ออกไก่กับฮอทดอกนะคะ ส่วนซีฟู้ดเรามีในตู้เย็นอยู่แล้วเดินออกไป
เดิน
market ใกล้ๆบ้านค่ะ แต่เราก็ห่อกันเป็นแหนมตุ้มเลย <laughs> เดินออกมาที่หน้า market เห็นเด็กๆกำลังเล่นหิมะกันใหญ่เลยปาหิมะใส่รถที่กำลังวิ่งกันในถนนอย่างสนุกสนาน พิมพ์กับแฟนก็มาใน market แล้วนะคะ วันนี้จะมาซื้อไก่ก็จะซื้อไก่แบบเป็นตัวอีกเช่นเคยค่ะ เพราะมันราคาถูกแล้วก็ได้กินหลายสัดส่วนด้วย ตามด้วยข้าวบาสมาติของอินเดีย สอง กิโลนะคะ แล้วก็ข้าวหอมมะลิไทยอีก สี่ กิโลค่ะ แล้วก็มาแวะซื้อฮอทดอกให้ลูกชาย ลูกชายกำชับนักกำชับหนาว่าเอาฮอทดอกยี่ห้อนี้นะเขาชอบกินมากๆค่ะ และป๊าป๊าก็อีกเช่นเคยค่ะ
และ
เห็นของเด็กเล่นมาขายเยอะแยะก็จะซื้อไปให้ลูกชายพิมพ์บอกว่าที่บ้านมันเยอะแล้วต้องกำนาบไว้ ซื้อของได้ครบแล้วนะคะ รีบไปรีบกลับค่ะ ส่วนสามีดูสิคะทุกคนระหว่างทางแกล้งเมียตลอดเลย และก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะเนี่ยข้าวหอมมะลิพิมพ์ซื้อมาที สี่ กิโลเลยนะคะ แล้วก็ได้ข้าวบาสมาติของอินเดียมาด้วยอร่อยดีนะช่วงนี้พิมพ์ว่าข้าวของอินเดีย พอข้าวบาสมาติเวลาหุงมันนุ่มแล้วก็ขึ้นหม้อดีด้วยแล้วพิมพ์ก็จะมาเตรียมวัตถุดิบต่างๆ
เสร็จค่ะ
เพื่อที่จะทำปิ้งย่างในวันนี้นะคะ ส่วนน้ำซุปพิมพ์ทำเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก่อนที่จะออกไปที่ market หั่นของทุกอย่างจัดจานไว้ให้เรียบร้อยนะคะ
เก็บ
ตั้งหม้อถึงจะไปเรียกลูกชายกับสามีมากินนะ ส่วนอกไก่เนี่ยพิมพ์ก็จะไม่ได้ทำขั้นตอนในการชำแหละให้ดูนะทุกคนก็คือเอาที่อกของเขาอะส่วนอกมาหมักกับซอสได้เลยค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไก่ยอที่พิมพ์ทำเอง handmade นะคะ ก็จะเอามาทำเป็นปิ้งย่างในวันนี้ด้วย พอมาเตรียมของที่บ้านทุกคนรู้เปล่าคะว่าพิมพ์ลืมอะไร พิมพ์ลืมซื้อเห็ดค่ะ ปิ้งย่างไม่มีเห็ดนี่มันก็น่าจะเป็นอะไรที่กระไรกระไรอยู่นะ แล้วสามีพิมพ์ก็ชอบกินเห็ดด้วยสินะเขาก็บอกว่าคุณลืมได้ยังไง ส่วนซีฟู้ดวันนี้พิมพ์ก็จะมีเป็นกุ้งเป็นปลาหมึกแล้วก็เป็นหอยค่ะ พอตั้งโต๊ะลูกชายก็เริ่มได้กลิ่นแล้วนะคะ วิ่งมาอยากจะกินใหญ่เลย และนี่ก็เป็นหน้าตาปิ้งย่างของเราทั้งหมดในวันนี้ค่ะ อาจจะไม่เยอะนะ แต่บอกว่าพิมพ์กินคนเดียวก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ <laughs> ลูกกับสามีก็จะกินไม่ค่อยเยอะนะ มันก็เลยจะตกมาเป็นของเราโดยปริยายค่ะ แต่ถ้ากินไม่หมดก็ไม่เป็นไรพิมพ์ก็สามารถนำมาทำเป็นสุกี้กินได้ในวันพรุ่งนี้ นี่ค่ะเป็นไงคะ พอเริ่มปิ้งย่างกินก็หอมไปทั่วครัวเลยค่ะ พิมพ์ก็ไปเรียกคุณเอโรมากินได้เลย สามีรอนานจนหลับไปหนึ่งตื่นเลยค่ะ บอกว่าเมนูของคุณนี่ทำนานจังเลย เอ้าก็ฉันทำคนเดียวดูสิมันตั้งกี่เมนูเต็มโต๊ะไปหมดเลย ส่วนน้องซีเจไม่ต้องพูดถึงค่ะนาง enjoy กับเมนูปิ้งย่างมากๆ อื้อหือ ซุปเปอร์ชิ <laughs>
Ha tamam tamam.
Take care นะซีเจลูก วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูอร่อยที่ครอบครัวชอบมากค่ะ อากาศหนาวๆกับเมนูอุ่นๆนี้เข้ากันดีมากๆเลยจ้า